สวัสดีคุณครูและนักเรียนทุกคนค่ะ แต่เพียงแค่2-3วันที่ผ่านมาที่ครูได้รู้จักกับผู้คนที่นี่นะคะ ก็คือชุมชนบ้านแหลมสัก
มิยาเธอว่าใช่ใช่ไหม
เราว่าใช่นะ
ทุกคนให้การต้อนรับครูอย่างอบอุ่น
โฟกัสผ้าอะไรเดี๋ยวนี้
อ๋อ น่าจะเป็นป้าเวลาไปอีกเจอนางอีกไง
ของพี่สาวคนนั้นแน่ๆเลย
พี่ครับพี่ครับ
เรียกพี่เหรอคะ
ใช่ผ้าของพี่เปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ
พี่มาเที่ยวเหรอครับ
อ๋อเปล่าจ้ะพี่มาอยู่ที่นี่เลย
พี่มาอยู่ที่นี่เหรอ
พี่สวยและยังตลกอีกด้วยอะพี่มากับทัวร์ท่องเที่ยวเหรอคะ
เปล่าค่ะ พี่มาคนเดียวเลย
คนเดียวเหรอคะ
พี่จะเที่ยวที่ไหนล่ะครับ
ชุมชนของเราอยู่แบบบ้านๆ ออกเรือหาปลาพอจะมีอะไรให้พี่สนใจไหมคะ
ในฐานะที่น้องเป็นเจ้าของบ้านอยากแนะนำพี่หรือว่าอยากพาพี่ไปเที่ยวไหนไหมคะ
จะไปไหนล่ะ มีแต่ภูเขากับทะเล
อ๋อ ต้องบังกร
ฮัลโหลครับโฟกัส ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วครับ
พี่กรณ์ครับ ผมกับมิยาและพี่เขาอยู่หน้าวัดแล้วครับ
ชมวัดแล้วต่อด้วยศาลเจ้าโซโปซีเอีย และทะเลแหลมสัก โอเค เดี๋ยวบางจัดให้
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มาถึงแหลมสักแล้วก็อยากจะแนะนำสถานที่สำคัญของคนในชุมชนที่มีเชื้อสายจีนนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นศาลเจ้าซกโกซีเอียค่ะ โดยหันหน้าเข้าสู่ทะเล เป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ที่นี่นะคะมีอายุมากกว่า 100 ปี โดยคนในชุมชนเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในการคุ้มครองภัยอันตราย ให้โชคลาภความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ที่มาสักการะค่ะ
พี่ได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับทางด้านศิลปะ ใช่ถนน street art หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชม street art นะคะ
โฟกัสโฟกัสตามมาเร็วโฟกัสโฟกัสตามมาเร็ว
รอด้วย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 
ชุมชนแหลมสักเราภูมิพักรักสามัคคีสร้างชาติพันธุ์นี้มิตรไมตรีเชื่อมโยงผูกพั จีนไทยพุทธมุสลิม เราส่งยิ้มให้กันทุกวัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน
นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่ 20 แล้วนะคะ
โหจริงเหรอคะ พี่เดินเพลินมากๆเลยค่ะวันนี้ดูสิพี่ถ่ายรูปไว้เยอะมากเลย
แล้วพรุ่งนี้พี่ว่างหรือเปล่าคะ
ว่างค่ะทำไมเหรอคะ
คือพรุ่งนี้พวกหนูจะพาพี่ไปล่องเรือท่องเที่ยวทะเลแหลมสักค่ะ
ถ้าไม่เป็นการรบกวนจะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นก่อนกลับเรามาถ่ายรูปด้วยกันก่อนไหม
อยู่ทางนี้บ้าง
โอเค บางจัดให้
ซึ่งถ้ำนี้มีชื่อว่าถ้ำชาวเลค่ะ
สวยมากเลยค่ะ แล้วที่นี่มีจุดเด่นอะไรเหรอคะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นภาพเขียนสีค่ะ มีอายุราวๆประมาณ 3,000 ปี แสดงถึงวิถีชีวิตของคนยุคโบราณค่ะ
ใช่ภาพสีที่พี่เห็นตรงนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่นะคะจะเป็นเพิงผาเขาสวยงาม มีม่านหินย้อยเล็กน้อย และมีลักษณะเป็นเพิงถ้ำ และที่นี่จะมีอายุยาวนานกว่า 3,000 ปีถึง 6,000 ปีเลยค่ะ
ในอดีตนะคะ มีน้ำทะเลท่วมสูงจึงยังไม่เกิดเป็นผา แต่ปัจจุบันน้ำทะเลลดลงบวกกับการกัดเซาะของน้ำทะเลจึงทำให้เห็นเป็นผาค่ะ
พี่คะพี่คะไปดูหินงอกหินย้อยข้างในกันดีกว่าค่ะ
วันนี้พี่ขอบคุณน้องๆ มากเลยนะคะ ที่ทำให้คนภาคเหนือแบบพี่ได้เห็นเอกลักษณ์ เรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย และได้รับชมธรรมชาติ ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ พี่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
หนูว่าทำไมพี่ขาวขาว
พี่หลงรักที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
พี่จะกลับมาที่นี่อีกใช่ไหมคะ แล้วพวกหนูจะรอนะคะ
ได้เจอกันแน่นอนค่ะ